นะอยู่เลี้ยงหม่อมด้วยเออ
ถ่าย
หม่อมอยู่พันปีเลย
ได้คะหันไปค่ะ
หนึ่งสองสาม
เยอะเลยคุณยายเนี่ยคุณยายเยอะเกินนะคุณยายเนี่ย
เออขอบคุณมากลูกขอให้รวยรวย
แม่ไปทางนี้ดีกว่า
มันดิฉันต้องไปได้แหละดูดิ ขอให้
สวัสดีครับทุกคนปีใหม่สวัสดี สวัสดีของเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้นะครับโดยชอบประกาศสดีอีชิแล้ว ช่วงนี้ช่วงครูไปแต่ทีกันช่างแม่นไปเถอะนะครับ เพราะว่า วันนี้ปีใหม่ไทยก็ มีความสุขมีความเจริญแล้วก็ ดูนานๆทุกคนนะครับ อ่ะ ขอโทษที นี่กันอะไรกันเนี่ยเป็นยังไง
การงานทำดีลูก
กำลังเคลียร์คุณลูก
พี่ มาอาบน้ำยายหน้าไม้ขอให้รวยๆนะลูกนะ
เจ๊ทำอะไรนะครับ
เอาเลยเอาเลยเขาจะเอาก็เอาเลย
แต่เขาหนาวมือไอ้เหี้ย
แกล้งกูแก้วเนี่ย
อะไรล่ะ ดูกัน
แกล้ง
อะไร
เฮ้ย
หน่อยเดียว
ไม่ต้อง
นี่
เย็นๆมันร้อน
เอ้า
อ่าเทอะไรเนี่ย
กันดาน
รู้ได้ไงเนี่ย
แล้วมึงจะเอาพอแล้วมึงจะให้มึงดาบมาให้ดาบมึงอ่ะ
ไม่ยินแล้วไม่ยินแล้ว
เออ กูหายเข้าหัวใจกู
Nice very good
เออ ขอให้เอร่ำรวยวันถูกวันที่หนึ่งนะเอนะ ขอให้อยู่มั่นขวัญยืนกันอยู่กัน
เข้าไปแล้วครับช่างภาพ
เท่าจนแก่จนโต
ช่างภาพพาไก่
เออปีหน้าปีหลัง
บางตูดเลยเต็มตูดเลยไอ้กระจอเลย
ปี เออ
ไปแล้ว
อ๋อยาพี่บาดาพี่บาดอาบยา
พี่บาดยา
พี่อ้อมมาก่อน
แต่สมัยเสียผู้หญิงไปก่อน
อ้อมเลย เรื่องงานการ
เฮ้ยไม่เรียกเลยโอ้โห ตัดหน้าได้ไงแสงคิ้วเนี่ย
แล้วไม่มา
ผู้อาวุโสอาบก่อนเลยอ่ะโอ้ เดี๋ยวผู้เยาว์จะตามไปละ
Very good
ปรารถนาขอให้ร่ำขอให้รวยนะลูกเออเอาถูกหวยวันที่หนึ่งนะคะ
โอ้โห
มาเรียบร้อย
เออทานเชฟก็มีความสุขนะครับ ส่วนนี่นะครับ ส่วนแล้วก็นี่ ก็ให้ดูนานๆนะครับ แล้วก็ส่วนผักคะแนนนะครับ
เออลูกหนูเฮ้ยขอทำงานทำการนะขอให้ได้เงินได้ทองได้เงินเยอะๆขอให้อยู่กับแม่
หนาวยังแล้วเอาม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 า ไอ้หน่อยดิโอ้โห
หรือเปล่า
อาบมากไม่มีใครอาบให้อ่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้โห เป็นไงครับบัสโอ้
ไม่ไงผมนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ่ายถ่ายคลิปครับตัดต่อคลิปครับ
มาแล้วมาแล้ว
มา
อ่ะพี่บ้านมาเดี๋ยวถ่ายให้
ถ่ายวิดีโอดู
โอเค
อันนี้คลิปแล้วนะ
ค่ะ
ใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
โอเคครับโอเคครับ ทอดทอดมาแม่ด้วย
ขอให้บ้านเรียนหนังสือเก่งอยู่กับแม่น้ำค้างกับพ่อไก่เท่าจนแก่ แล้วก็คิดสิ่งใดของความปรารถนาให้เรียนหนังสือเก่งเป็น ลูกแม่ค้างก็ขอให้ว่าง่ายสอนง่ายนะครับ
สาธุ จริงๆเมียโม้ได้
ครับ
กดไลค์ด้วยคลิปนี้
โอเค
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวคนแก่เราจะมาขมือให้เนาะ
ช่วงนี้ไม่อยากจะถ่ายนะครับช่วงนี้ไม่อยากตัดต่อคลิปนะครับ ทุกคน อ่าช่วงนี้ไม่อยากตัดต่อคลิปนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจนะครับ ตัดตามเพราะว่าไม่มีอะไรลงคลิปส่วน Free Fire ก็ แต่ไม่ยอมนะครับ ตอนเนี้ย ตอนนี้ มันก็ได้หนูนะทำไฮไลท์อ่ะมันก็เสียงเอฟเฟกต์ก็ ไม่ได้ไหน ถ้าเราจะว่างเล่น Free Fire แต่ผมได้ก็วันไหนแค่นี้ก่อนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่องประกาศนีย์ Channel นะครับ วันนี้นะ วันนี้นะถ้าเมื่อใช้ได้มันนะไม่มานะ
มามา
ไม่มานะ
ได้ครับ
ขอให้ปีหน้า มาตลอดไปโอเค
แต่ยายเยอะ แป๊บนึงยาย
เข้ากล่องเข้ากล่องก่อน
อันนี้เพื่อจะมาแม่ตอนพรุ่งนี้หรือปีหน้านะครับตอน ตอนนี้ไม่อยากมาเท่าไหร่ นะ ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็เดินแล้วก็เก็บสิ่งดีๆที่เราควรเดินในการต่อต่อไป อืม ช่วงนี้มี Free Fire อัปเดตมาใหม่คือ ไม่แน่อ่ะต้องต้องไปดูช่อง จี เอ็ม ฉะนั้น แต่โดนแต่โดนแพนแบนผมนะ
ทันทันทัน
อ้าวเขาสวย
อ่า
ถ่ายเองเลย
อย่า อย่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ
อะไรกันเลยบุกาเลย พ่อแม่เท่าจนแก่แล้วบุกา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มาอยู่กับยายค่ะ
เฮ้ยเข้าเลย
ไอ้นี้จะแก้หน้านะผมอย่างเดียวนะ
ขอให้บุกาพ่อแม่เท่าจนแก่
ไม่รู้ว่าบ้า
ไม่ไม่รู้นะดูต่อไปว่าจะแก้อะไรอีกไหม ใครดู ถ้าจะแก้ไหนผมไม่แก้ดีเดียวนะ ได้แต่นี่ผมขอคืนมั่งทำได้ผมจะแสบหนัก
มา
อืม
มันน่ากิน
เอาไป
ไม่เอาลูก เดี๋ยวเขาคืนให้แล้ว
เข้าเข้ากล้องอะเนาะก็เลยต้องมีรูป
ตรงนี้ไม่ภาพนี้รู้สึกไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับทุกคน
ทำปรารถนาขอถูกหวยที่หนึ่งขอให้รวยๆนะลูกนะ
โฟกัส
นั่นแหละ
สวย
ชิวไปไหม
เสียไปแล้ว
อันนี้ชิวไหมครับทุกคน เออ ชิวตรงนั้น
ลูกสาวตั้งไหนดิ
ก็น่าจะดูหนังพอดีอืมก็หนังวิธีสุดสุดสมุนพอดี
เลย อยู่ไม่ให้คานจนเฒ่าจนแก่ร้อยปีพันปี แล้วก็
นั่งเล่นขี้กันมาก
ไอ้ร้อยปียังพอว่าพันปีไหวไหมเนี่ย
แช่
เป็นหนังจีนเลยอะ
ที่สิ่งใด
สูสีไทยเฮา
ปรารถนาขออยู่ที่อยู่ไม่ยข้างนานๆ
จีนหรืออะไรเนี่ย
เออ เจ็บเจ็บป่วยนะลูกเออถูกวันที่หนึ่งนะคะ
เอาเกี่ยวอะรางวัลที่หนึ่งนี่ก็ลูกหลานให้รางวัลที่หนึ่งทุกคนเลยอะ
ให้ทุกคน
รางวัลเขาจะพอให้ไหมเนี่ย
ให้ทุกคนให้ทุกคนคนละใบคนละใบ
ผมว่านะ
คนละใบ
ไม่พอไม่พอทางคอมพิวเตอร์นานแน่นอน
เอามือลั่นเลยนะ
อันนี้ทำอะไรครับทำอะไร
ขออายุไอ้ว่า
เดี๋ยวสามีร้อยแก่
จนแน่ถึงเท่าจะทอง
ตรงนี้แหละเสนียดกล้อง
ขอให้ไอ้ว่า
เสเดียกัง
อุ๊ยเดี๋ยวคอยนับเองว่ะ
สาวด้วยนะเคยขอให้อยู่นานๆหมื่นปี
เดี๋ยวผมช่วยนะพี่ใจเย็น
โอ้โห วันที่หนึ่ง
โอ้ เวอร์กัน ตาคิวผม
ไป
ไป
ไปพี่ออมย่า
ยังเอาเอา
อ่าบานมา
อ่ะถ่ายคลิปด้วย
ขอขอบพระคุณค่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
นั่งดีๆนั่งดีๆยกมือไหว้ดี
เออเรียนหนังสือเก่งนะลูกอยู่กับแม่ค้างเท่าจนแก่อยู่พ่อก
ล้องมันเป็นอะไรวะเนี่ยสีมันทำไมเป็นแบบเนี้ยเนาะ
มัน
เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
อ๋อเหรอ
รักษาลูกหลาน
สาธุเด้อ
ไปมึงก็ไปเลย
ครับอย่าดื้อ
พี่บ้านต่อไป
เลยอันนี้คือคำคำเราของแม่มึง
ใช่
อ้าวไอ้หมอนี่จะมาแย่งไงเนี่ยไอ้หลานสาวกูเย้ไอ้ทองเอ้ย เลี้ยงเอที่ดีเลย
มึงอย่าไปดิ
ฝากรัก
โอ้ยชิบหาย
ษานานๆนะ
ตลอดเลย
สาธุถูกหวยที่หนึ่ง
มองนี่
ใจข้ามหมายก็กันอ้าวไปไหนก็กลัวหลานเลี้ยงอ่ะกลัวหลานจะทิ้งอ่ะเลี้ยงลูกในทางไปแล้วกัน
ไอ้กล้องเต็มพอดี ภาพกูเต็มพอดี
ไม่เป็นไร
ถ้าเต็มแล้วนี่ผมว่าแล้วแต่ต่อคลิปจูนจ้างแต่ต่อคลิปกันแล้วกัน
ดูแล
อะไรนะ
อะไรนะ
แต่ต่อคลิปกันแล้วกัน
เท่าจน
ไปดูคลิปเหรอ
ดูคลิปเหรอ
ใช่
อันทำ TikTok เหรอ
มีทุกคนเหรอ มีทุกคนเลย
มีทุกคนครับทุกสาขาทั่วประเทศ
ใครอะพี่อ้อม
มามาคู่
แล้วก็ในไปดูช่อง แอป TikTok
พี่บัส
แอะ
ฉี่ก่อน
ไปเลยก็ไปไป
แม่ไปฉี่แล้วสบายแล้ว
ก็แล้วจะดูหนังพอดีนะครับทุกคน พอถ่ายคลิปเสร็จ เดี๋ยวผมจะดูหนังแป๊บนึง นะ
ให้มารุดออกมาจากการแล้ว
งานนี้มาแล้วนะทุกคน
ยายมาไทยจะ
ไม่น่าปัดแสงนะทุกคน
อยากหักเอามาไทยแน่นมาให้ปูแก
เออ เราจะให้หนังไปเลย
พานะประมูล
กูจองแล้วไอเอ
โอ้โห
กูจองก่อนหน้ามึงแล้ว
หารหารหาร
ไม่ได้
มาคักขึ้น
ไม่แบ่งเว้ยเอ้ยหนีแม่ไง
แมนไหมล่ะ
แม่ก็ทุบทีแล้ว